สุรินทร์หรือว่าบุรีรัมย์นี่แหละเขาจะขายพวกอาหารแบบ พื้นบ้านน่ะ โอ้โห ผู้ใหญ่สมบูรณ์มาสวัสดีครับผู้ใหญ่สมบูรณ์สวัสดีนะครับ ยังยังทำงานอยู่อ่ะ ผู้ใหญ่ ทำงานอยู่หรือเปล่ายินดีต้อนรับสู่บ้านเจ้หงส์นะคะขอบคุณนะคะ เอามะนาวไปหนึ่งเออมะกรูด <laughs> เอามะกรูดไปหนึ่งลูก เอ๊ะ ยังไม่เลิกงานนานว่าสัน ว่าแล้วว่าแล้วดีมันมะมะกรูดอะไร ปลาใส่หัวแตกเลยนะนี่ <laughs> เข้าเปลือกไปหมดแล้ว เปลือกไปหมดแล้ว เปลือกไปทำน้ำพริกหมดแล้ว เอ้ยทำงานให้สนุกเด้อ เปลี่ยนเต็นท์หรือยังดิ บอกให้เปลี่ยนเต็นท์ไง <laughs> สีฟ้าสีฟ้า ของเจ้หงเป็นสีสีทหารนั่นแหละเขียวอ่อน แล้วไปไหนกลาง มันจะมีสองชั้นมีลมมีลมเข้าด้วย ลมเข้าทางชั้นบน ลูกชายไอ้ตัวเล็กซื้อให้ ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่สมบูรณ์ภาพสวยๆสาวเหนือไม่เบื่อรัก สาวเหนือไม่เบื่อรักเจ้า ยังฮักอยู่ตลอดเวลาเด้อเจ้า บ่ได้ไปไหนเด้อเจ้า สงกรานต์สงกรานต์ ดนตรีนี่ไงดนตรี ดนตรี ปีใหม่เมือง ปีใหม่เมืองก็มาฮอดมาถึง มาหึงมาตึงปีน้อง มันจะมีลิขสิทธิ์ที่ เราไม่เอาอะ มีลิขสิทธิ์ เพลงซอเพลงซอจะไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์นะ เพลง วันสงกรานต์ วันนี้อุ้ยครูพัดมาสวัสดีเจ้าครูพัทรสอนคนงามปลาล่ำปลาเหลือ เอามาขูดมาเนอะเออมาขูดน่ะมะกรูด มะกรูดทางเหนือเขาเรียก มะขูด อืมมะขูดมะกรูด คุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะจากครูภัทรสอนนะเจ้าขอบคุณนะเจ้าครูพัฒ หวานซึ้ง จน กาแฟกาแฟ ต้องผ่านะ